เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทองไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด จนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรเป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนครในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ทรงก่อตั้งกองบัญชาการบริเวณวัดแหลมนี้เมื่อปราบกบฏเสร็จสิ้นทรงร่วมกับพระอนุชาและพระกนิษฐาเจ้าจอมมารดาเดียวกันสี่พระองค์บูรณปฏิสังขรณ์วัดแหลม และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชได้พระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้านายห้าพระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างสวนดุสิตจึงทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่โดยรวมวัดดุสิตหรือวัดดุสิตารามที่อยู่ใกล้กันพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และมีพระราชดำริให้วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับมหานิกายให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ทั้งทรงสร้างเสนาสนะภายในพระอารามเช่นพระอุโบสถ พระที่นั่งทรงผนวดพระที่นั่งทรงธรรมและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธชินราชและอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถที่ออกแบบอย่างงดงามโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ปัจจุบันมีพระธรรมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุสงฆ์เจ็ดสิบสองรูปสามเณรสิบรูปรวมแปดสิบสองรูป